เศรษฐกิจไทย ก็ยังไม่มีสัญญาณของการที่จะปรับตัวดีขึ้นอย่างที่เราเห็นเห็นกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับตามมติครม.อะไรต่างๆก็อยากที่จะผลักดันให้มีการแบบช่วยเพื่อที่จะเปิดภาคเศรษฐกิจขึ้นมาให้ได้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมาตรการที่เกิดขึ้นเมื่อวานซึ่งผมก็ย้ำกับท่านผู้ชมทางหน้าจอกันอีกนิดหนึ่งนะฮะก็คือว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยมติครม.ก็มีผลออกมาให้เป็นการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างประเทศประเภทพิเศษซึ่งเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า Special Tourist Visa เอส ที วี นะครับ เอส ที วี Special Tourist Visa นะครับซึ่งนักท่องเที่ยวประเภทพิเศษที่ถูกจัดกลุ่มในแบบประเภท เอส ที วี หรือ Special Tourist Visa เนี่ยต้องเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มีคุณสมบัติแบบไหนนะครับก็คือหนึ่งเป็นบุคคลต่างด้าวครับก็คือต่างชาติชัวร์นะฮะและต้องการมาพักในประเทศไทยแบบ long stay ไม่ได้มาแบบสามวันกลับประชุม สี่ห้า วันบินกลับไม่ใช่นะครับข้อที่สองคือไงฮะถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์สาธารณสุขในไทยที่ประกาศใช้ในไทย โดยเฉพาะยิ่งมาถึงต้องถูกกักสิบสี่วันและเป็นการกักสิบสี่วันที่เรียกว่า alternative state quarantine หรือ เอ แอล เอส คิว มันต่างกับกรณี state quarantine ตรงไหนทราบไหมฮะถ้า state quarantine นี่คุณอยู่แต่ในห้องนะ ออกจากห้องก็ไม่ได้แม้แต่หนึ่งวินาที อาหารน้ำข้าวปลาส่งถึงห้องคนเคาะประตูเข้าไปส่งให้หมอเข้ามาตรวจเข้าไปถึงห้องแต่ถ้าเป็น alternative state quarantine คือ จะเป็นสถานที่ของภาคเอกชนสองออกจากห้องได้ไหมได้แต่จะถูกจัดอยู่ในพื้นที่จำกัดบริเวณเช่นออกได้ครับแต่ขึ้นไปอยู่แค่ดาดฟ้าและต้องเป็นโซนดาดฟ้าที่ถูกจำกัดอย่างนี้เป็นต้นเรียกว่า alternative นะฮะค่าใช้จ่ายแตกต่างกันนะครับ คุณสมบัติข้อที่สามก็คือว่า มีหลักฐานสถานที่พักอาศัยระยะยาวในไทยนะฮะเช่นนะหลักฐานการชำระเงินค่าโรงแรมที่พักหรือโรงพยาบาลที่พักก็คือคุณต้องจ่ายและมีหลักฐานนี้มายืนยันว่าอ่ะคุณจองเข้ามาแล้วนะครับแล้วหลักฐานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับดังต่อไปนี้ก็คือหลักฐานการชำระเงินค่าโรงแรมที่พักนะครับหลักฐานโรงพยาบาลที่พักอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อมานะฮะบุคคลที่เข้าเกณฑ์ทั้งหมดนะที่เห็นอยู่ทั้งหมดสามข้อข้างบนนี่นะครับก็จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้นะครับเรื่องของค่าใช้จ่ายก็เป็นเรื่องที่นักเดินทางต่างประเทศจะต้องรับผิดชอบด้วยซึ่งไม่มีใครรับผิดชอบให้นะฮะยกตัวอย่างเช่นกรณี เอส ที วี เนี่ยนะครับเสียค่าธรรมเนียมการตรวจลงตราคือมาถึงตรงตม.ปั๊บเคาะปึ้ง ครั้งละ สองพัน บาทนะครับได้รับอนุญาตให้อยู่ในไทยเก้าสิบวันนะครับทีนี้ถ้าสมมติอยู่มาละครบเก้าสิบวันแล้วนะครับก็ให้ชื่อคนตุตัวคนเข้าเมืองนี่นะฮะ มีอำนาจอนุญาตให้อยู่ต่อได้อีกสองครั้ง ครั้งละเก้าสิบวันเพราะฉะนั้นถ้ารวมกันจริงๆสมมติเจอคนหนึ่งอยากอยู่ต่ออีกสองครั้งครั้งละเก้าสิบวันก็บวกกับอีกเก้าสิบวันก่อนหน้านี้นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบวัน นะครับงั้นตรงนี้ถ้าอยู่ต่อครั้งละเก้าสิบวันเนี่ยนะฮะ ชาวต่างประเทศคนนั้นต้องยื่นคำขอตามแบบและเสียค่าธรรมเนียมตามที่กำหนดนะครับนี่นะฮะก็ถือว่าเป็น มาตรการที่ออกมาของครม.เมื่อวานเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือฮาพอสมควรเลยนะครับ